สวัสดีครับพบกับพ่อบ้านไบเกอร์นะครับ วันนี้จะพามาดูการซ่อมแซมไอ้เจ้าตัว หัวฉีดน้ำพ่นหน้ากระจกหน้ารถเรานะครับ บริเวณนี้ซึ่งมันออกด้านเดียวของผมนะมัน ด้านขวาเนี่ยไม่ออกเลย ออกด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ ซึ่งการซ่อมก็ไม่ยากครับถอดมันออกมานะครับแล้วก็ หาอะไรแหลมๆเข็มหรือ เหล็กอะไรแหลมๆที่เล็กกว่ารูนะครับบริเวณนี้นะครับมันตันอย่างเงี้ยครับต้องเอาอะไรเข็มอย่างผมใช้เข็มกลัดนะครับ เล็กๆนะครับซึ่ง จะใช้ตัว เข็มจิ้มซิมโทรศัพท์ซิมการ์ดโทรศัพท์เราก็ได้นะครับแต่ว่ามันใหญ่ไปผมเลยไม่ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการถอดก็คือเราต้องเอาแผง กันความร้อนนะครับ ตรงฝากระโปรงเนี่ยออกก่อนบริเวณนี้นะครับ เมื่อถอดแผงออกมาเราจะเห็นบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นจุดของหัว สายต่อน้ำมานะครับ เป็นจุด ที่อยู่ด้านใต้ฝากระโปรงนะครับบริเวณนี้นะเป็นเดือยนะครับแค่นี้เองครับ ตามภาพเนี่ยผมเคยซ่อมไปแล้วนะแล้วก็ผมใช้ cable tie รัดไว้ไม่อยากให้สายมันหลุดนะครับ มันประมาณนี้ครับบริเวณนี้ก็บีบเดือยนะครับบริเวณนี้แล้วก็ดันหัวขึ้นไปมันก็ออกแล้วแค่นั้นเองครับไม่ยากนะครับ ก็ถอดสาย ส่งน้ำที่เป็นเส้นดำๆนั่นนะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะ ประมาณนี้ มันจะตันนะครับ อย่างเงี้ยครับ รูขาวๆเนี่ยมันจะตันหมดเลยทั้งสองด้านนะครับ มันก็จะใช้งานได้อยู่แค่ด้านเดียวนะครับ ผมก็จะใช้เข็มทิ่ม ก็เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบกลับคืนนะครับบริเวณนี้ผมติดตั้งเข้าไปแล้วเนาะ ก็ต่อสายน้ำกลับคืนครับดันลงดันเดือยมันเข้ามาจากด้านบนนะครับสายด้านบนกลับมาก่อนนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำการทดสอบนะมันพ่นออกเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้กดหัวมันลงนะ ลงที่ฝากระโปรงเนี่ยประมาณนี้ครับก็ ถ้าทดสอบอย่างนี้แบบกลับมาใช้งานได้นะครับไม่ต้องไปซ่อมที่ไหนหรือว่าจริงๆซื้อมาเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ก็ซื้อจากแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์อย่างเงี้ยครับให้ตรงกับรถรุ่นของเราเนาะแล้วก็ มาถอดออกอย่างเงี้ยครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้เลย แบบนี้เลยฮะแค่นี้เองฮะก็จะใช้งานได้แล้ว เนี่ยฮะก็จะมีร่องรอยของหัวพ่นน้ำที่ออกทั้ง3เส้นนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วนะหัวนี้จะดู แบบสั้นๆลงก็ประมาณนี้นะ ก็คิดว่า เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผมคิดว่ามันทำได้ไม่ยากนะ หลังจากนั้นก็มาประกอบกลับคืนนะครับเมื่อต่อสายน้ำเรียบร้อยแล้วก็ใส่คลิป ล็อกไอตัวแผง กันความร้อนกลับเช่นเดิมนะครับหลังจากนั้นก็ทดสอบอีกทีนะครับเพื่อความมั่นใจ เนี่ยครับ เรื่องก็เรียบร้อยนะก็พ่นน้ำได้ปกติกลับมาใช้งานได้ครับ ทั้งสองหัวเนี่ยด้านขวาเนี่ยผมด้านขวาของกล้องเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงเนาะซื้อมาเปลี่ยนมันอาจจะ รูปทรงอาจจะเตี้ยลงนะครับไม่ได้เหมือนอันทางซ้ายมือนะครับ ซึ่งในอนาคตอาจจะซื้อมาเปลี่ยนอีกครั้งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับไว้ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับนำไป ซ่อมแซมดูแลหัวพ่นน้ำของรถของเรานะครับขอบคุณครับ